สวัสดีครับวันนี้มาอยู่อ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีรถตอนเดียวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเอาไปแต่งสดๆร้อนๆมาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับบอกเลยว่าเจ็บแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า ISUZU D-MAX นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า บี นะฮะสำหรับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะรถสวยมากนะครับแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมขี่ไปแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวเดิมโรงงานนะทั้งคันนะฮะสีขาวฉ่ำๆเลยนะฮะสวยมากสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็เด่นๆอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถตอนเดียวเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นตัว สามพัน ก็ดีนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ดีนะครับอันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนเป็นตรงกระจังหน้าอย่างเดียวนะครับเป็นแบบโครเมียมและเหมือนพวกตัว L ตัว Z อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้เนี่ยยังเป็นโครเมียมอยู่นะครับส่วนพวกไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะฮะไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีนะครับอยากได้ไฟตัดหมอกบอกได้เดี๋ยวใส่ให้นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะฮะแต่สำหรับตอนเดียวอย่างนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านอาจจะเห็นกันดีนะไม่ว่าจะวิ่งเคอรี่ขนส่งพัสดุอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับประมาณนี้ก็คือว่าแรงแล้วนะครับรอแล้วด้วยสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านข้างบ้างดีกว่าครับเราดูสภาพด้านข้างกันต่อเลยนะฮะสำหรับสภาพด้านข้างนะครับสีขาวเสมอกันจรดถึงด้านท้ายกระบะนะครับคันนี้รถสวยมากนะฮะลูกค้าหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า ว่าเครื่อง สามพัน นะครับผมบอกเลยว่าที่ร้านเรานะฮะมีเป็นโหลนะครับมีรองรับลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับและสินค้ามีคุณภาพรถสวยทุกคันแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยฮะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราใส่แม็กให้ใหม่เวลขอบสิบแปดก้านคุมกิบนะฮะขอบสิบแปดนะครับแล้วก็รัดด้วยยางสองสามห้า สี่ห้า สิบแปดนะครับยางปี สองพันยี่สิบ แม็กยางเบิกใหม่แกะกล่อง นะครับเฟี้ยวเลยสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับมีการสาดติดมาแล้วจากป้ายแดงเรียบร้อยสภาพด้านข้างไม่มีอะไรมากนะฮะจุดเด่นก็เป็นพวกตัวข้างหน้าแล้วก็พวกล้อแม็กอะไรอย่างนี้สำหรับคันนี้เนี่ยเราใส่ตู้ทึบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสองเมตรสิบนะฮะอันนี้ตู้ติดใหม่เลยนะครับผมขี่ไปติดมาให้เลยส่วนล้อหลังเนี่ยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับมีหลายแบบตอนนี้นะลูกค้าเราเจอลูกค้าหลายแบบหลายสไตล์นะครับอยากได้แม็กสี่ล้อนะครับหรือว่าแม็กคู่หน้าแต่ว่าล้อหลังเนี่ยเป็นล้อกระทะผ่านะครับได้หมดอยากได้เป็นเวลสี่ล้อก็ได้บอกได้นะเดี๋ยวจัดให้นะครับส่วนล้อหลังเนี่ยเป็นล้อกระทะผ่าขอบสิบสี่นะครับเบิกใหม่เหมือนกันนะแล้วก็พร้อมกับยางมิชลินของ เอ็กซ์ ซี ดี นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองสองห้าเจ็ด ห้าสิบสี่ นะครับซีรีส์ยางนะทุกอย่างเนี่ยพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถพร้อมใช้งานทันทีนะครับเราลงเล่มไม่ถูกต้องกฎหมายนะครับทำเกี่ยวกับขนส่งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านท้ายกันต่อดีกว่าเรามาดูสภาพด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับฝาท้ายนะฮะแบบ Isuzu ทั่วไปเลยนะครับเหมือนกันไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับและพวกตัวสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนี้อยู่ครบหมดนะครับกันชนท้ายนะฮะไม่มีครับถ้าเกิดมีแม่งไม่เฟี้ยวนะฮะบอกเลยว่าแม่งไม่เท่นะครับไม่เป็นไรถ้าเกิดแต่คุณลูกค้าได้อยากได้นะครับบอกได้เดี๋ยวเราติดตั้งให้นะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะฮะโช้คแหนบอะไรอย่างนี้เดิมๆโรงงานอยู่นะครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยนะมา บรรทุกแบบไม่เกินสี่ตันนะครับไม่อยากให้ช่วงล่างหรือว่าเพลาเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพในการใช้งานน้อยลงนะครับอยากให้เราเสริมแหนบกี่แผ่นอะไรแบบนี้บอกได้นะครับเดี๋ยวเราเสริมให้นะฮะคือรถที่เราออกจากร้านเราเนี่ยต้องพร้อมก่อนออกกันทีนะครับลูกค้าต้องได้ความอ่าต้องได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะฮะอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับและสำหรับคันนี้เนี่ยท่อมันออกหน้าเพลาด้วยท่อซิ่งนะครับโอ้โหลั่นทุ่งแน่นอนนะฮะใครได้ไปเนี่ยคุ้มนะสำหรับคันนี้นะครับเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารบ้างดีกว่าครับเรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันบ้างครับอย่างที่เห็นเคยๆนะครับเหมือนกันหมดนะฮะสำหรับคันนี้นะครับคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาให้ครบทุกจุดนะครับคอนโซลกลางก็เป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เอ ยู เอส ยู เอส บี นะครับแอร์เป็นแบบปรับ manual นะฮะส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัว B นะครับตัว B กับตัว S มันก็จะแตกต่างกันตรงที่กระจกปรับไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นตัว B นะฮะมันจะได้เป็นกระจกมือหมุนนะครับเกียร์ manual หก speed นะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงด้วยนะครับสำหรับคันนี้ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเทานะครับมีการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่เยอะเดี๋ยวเราเก็บ clean ทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับลูกค้าไม่ชอบตรงไหนเนี่ยผมบอกเลยว่าชี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้เก็บให้ใหม่เบิกให้ใหม่นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยครับผมยินดีดำเนินการให้หมดนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะฮะรถปีใหม่ด้วยลูกค้าวิ่งเข้าบริษัทวิ่งเข้าร่วมได้สบายๆเลยนะครับเราไปดูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power กันบ้างดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับเป็น Blue Power และ ดี บี ไอ คานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างนะครับน็อตฝาโปรงนะฮะเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับแผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า บี นะฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกทีนึงครับ สี่แส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีใช้เงินรถ หกพัน บาทจบเลยนะฮะสำหรับใครนะครับที่กำลังหารถตอนเดียวไปวิ่งงานนะครับวิ่งขนส่งพัสดุนะฮะหรือว่าโลจิสติกอะไรต่างๆนะครับรีบเข้ามาเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับของแต่งแบบพร้อมแล้วนะฮะกระจังหน้าก็เปลี่ยนแล้วนะครับล้อแม็กล้อกระทะยางใส่ตู้ทึบให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับได้รถปีใหม่ไมล์น้อยรถสวยราคาถูกนะครับแล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้นะมาไวไปไวแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะเดี๋ยวเราจะมีรถออกมาให้รีวิวอีกเรื่อยๆนะครับรถเข้าใหม่เนี่ยผมจับมาแต่งเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ